ขอต้อนรับนิวจิ๋วครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงครับ
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยได้ไหมครับ
ฮะอ่ะ
ทำดีมากค่ะ
แฟนคลับไง
โทษนะครับคือ
แฟนคลับเลยนี่แฟนคลับเลย
ใช่
คือมือกลองวง
เออ
zeal นี่เป็นแต๋วแตกไปแล้ว
เอาผมไปดูไปดูมานะคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ย
ว้าย ใช่
ครับ
ไปดูคนไหนนี่คนไหนจิ๋วครับ
นิวค่ะ
จิ๋วค่ะ
และนิวต้องเป็นคนที่บอกชื่อคนแรกใช่ไหมครับเพราะเรียกนิวจิ๋ว
อ่าถูก อ่ะลองลอง
ใช่
เราต้องยืนเรียงกันแบบนี้ตลอด
ใช่ต้องยืนนิ
ใช่
นี่เห็นไหมไปดูมาไปดูมาครับ
วจะอยู่ฝั่งนี้ตลอด อ่า
มันมีมีทริคด้วยเหรอ
Friday ใช่ครับไม่งั้นคนจะงงใช่ไหมคนจะงงเพลงขึ้นอันดับหนึ่งด้วยหลายๆคลื่นหลายๆชาร์ตนะครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
เรียกว่าเพลงก็เพิ่งปล่อยไปสักพัก แล้วก็กระแสตอบรับดีมากมากจริงๆ
ครับ มากจริงๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถามถึงอัลบั้มนี้หน่อยนะครับว่าจะมีอัลบั้มเต็มได้ไอออกมาฟังกันเมื่อไหร่ครับ
ไม่นานเกินรอค่ะเดือนนี้นะคะวันที่
ไม่นานเกินรอ อ๋อเดือนนี้วางแล้วเหรอฮะ
แสดงว่าเสร็จเกือบ
ยี่สิบเจ็ด
เร็ว
โอ
หมดแล้วเกือบเสร็จหม้
มาก
เร็ว
ดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
มาก โอ้
วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาค่ะก็ตอนนี้
ก็คือวางก่อนที่ซิงเกิลสองจะออกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือกระแสตอบรับที่ดีมากๆที่ให้นิวจิ๋วด้วยใช่ค่ะ
เราก็เลยปรับแผนอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ก็ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าถ้าหากว่าแฟนคลับเนี่ยเรียกร้องเราก็ต้อง
อืม ต้องตามใจเขาหน่อย
ปล่อยเลยใช่ค่ะ
อืม
เออดีก็วันที่
ยี่สิบ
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 เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดนะครับใครแฟนนิวจิ๋วติดตามได้นะครับยี่สิบเจ็ดต้องไปซื้อก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะหมดได้มี
กันยา
ค่ะ
แพ็กเกจพิเศษอะไรป่ะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้
มีด้วยเหรอครับ
กำลังเอ่อเราถ่ายปกไปแล้วค่ะแล้วก็อยู่ในกระบวนการค่ะ
อือหืออือหือ
ครับ
ก็คงจะเป็นความพิเศษอีกอย่างอย่างหนึ่งที่นิวจิ๋วมอบให้ค่ะ
อ๋อ อือหือ ก็คือมี photobook อยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาราคาย่อมเยาแน่นอนแต่ว่าของเขาพรีเมียมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้อง ขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ ยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัน แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามาใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะสิ่งเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันโอ้ โอ้ ใจฉัน ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป